สวรรค์ชั้นดุสิต เป็นสวรรค์ชั้นที่สี่ถัดจากสวรรค์ชั้นยามาขึ้นไปครับ ชื่อดุสิตมาจากคำว่า ตุสิตาในภาษาบาลี ซึ่งแปลว่า ผู้ยินดี หรือผู้มีความสุขสมบูรณ์ครับ สื่อถึงความสุข ความพึงพอใจอย่างยิ่งของเหล่าเทพบุตรเทพธิดาที่สถิตอยู่ณภพภูมินี้ สวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่ประทับของท้าวสันดุสิตเทวราช ผู้เป็นใหญ่ และยังเป็นสวรรค์ที่มีความสำคัญอย่างมากในคติพุทธศาสนา เพราะเป็นภพภูมิที่เหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะ และพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ต่อไป เสด็จไปประทับอยู่ เพื่อรอเวลาจุติลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกมนุษย์ครับ ลักษณะทางกายภาพและสภาพแวดล้อม สวรรค์ชั้นดุสิตตั้งอยู่ในอากาศที่สูงขึ้นไปจากสวรรค์ชั้นยามาอีกมาก และมีความประณีตวิจิตรบรรจงยิ่งกว่าทุกชั้นที่ผ่านมา ที่ตั้งลอยอยู่ในอากาศที่สูงขึ้นไปจากชั้นยามา ไม่มีพื้นดินหรือที่ยึดเกาะใดๆ เหมือนกับสวรรค์ชั้นยามา แต่มีความละเอียดประณีตและสวยงามยิ่งกว่า แสงสว่าง แสงสว่างในชั้นดุสิตเกิดจากรัศมีกายของเทพบุตรเทพธิดาที่สว่างไสวเจิดจ้ามากยิ่งขึ้นไปอีก โดยเฉพาะรัศมีของพระโพธิสัตว์และท้าวสันดุสิตเทวราช ซึ่งทำให้สว่างไสวอยู่ตลอดเวลา ไม่มีเวลากลางคืนเลย สภาพอากาศ อากาศบริสุทธิ์เย็นสบาย คงที่ไม่มีมลทิน ไม่มีสิ่งรบกวนใดๆ ทุกอย่างล้วนสงบและเป็นระเบียบครับ เวลา เช่นเดียวกับชั้นยามา เทพบุตรเทพธิดาในชั้นนี้ จะรู้เวลาได้จากการบานและหูบของดอกไม้ทิพย์ แต่ดอกไม้ทิพย์ในชั้นดุสิตจะมีความละเอียดอ่อนและงดงามยิ่งกว่าครับ การเป็นอยู่ของเทพบุตรเทพธิดาในสวรรค์ชั้นดุสิตมีชีวิตที่สุขสบาย ประณีต และมีความสุขทางใจอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นก่อนๆมากนัก พวกท่านไม่ได้มุ่งแต่เสวยสุขทางกายอย่างเดียว แต่ยังมีความเพลิดเพลินในการสนทนาธรรมและพัฒนาจิตใจด้วยครับ รูปร่างและผิวพรรณงดงามผุดผ่องไร้ที่ติ มีรัศมีกายที่สว่างไสวเจิดจ้า จนสามารถส่องสว่างได้ไกลหลายสิบโยชน์ อายุไขมีอายุยืนยาวมาก โดยหนึ่งวันหนึ่งคืนในสวรรค์ชั้นดุสิตเท่ากับ สี่ร้อย ปีมนุษย์ และอายุของเทพในชั้นนี้คือ ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสี่ เหมือนมี หกร้อย ล้านปีม